ครับผมปวดหัวจริงๆ ทุกคนดูนี่สิ มันเล่นสเลกลักกี้ผมตันเลย ดู และดูจาก 592 เพชร เหลือ 235 เพชร และดูบัตรผม จาก 15 ใบ เหลือ 0 ใบ มันคุ้มไหมครับ คุ้มอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องถามว่านะว่าใครคุ้ม ก็รู้ๆกันอยู่ มาเดี๋ยว <coughs> วันนี้เสียงแหบก็ขออภัยด้วยนะครับ มาดูดิ ความสามารถมันจะบวกอัตราการยิง 1 ลดความเร็วรีโหลด <coughs> ทำไมวันนี้เสียงมัน <coughs> บวกอัตราการยิง 2 ลดความเร็วรีโหลด 1 บวกเจาะเกราะ 1 นะครับ skin ธรรมดานะ นี่ที่มันจะบอกว่าเจาะเกราะอะไรด้วย เราเก็บเสียงไปแล้วก็อันนี้นะครับ เมื่อกี้ไต่แรงโคตรมันเลย แต่ว่าเจอแต่บาเลต
นี่
นี่ แล้วก็เอาไม้เบสบอลใหม่มาด้วย ไม้เบสบอลใหม่ นี่ ได้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ นักสำรวจไททันอยากจะยิงหัวคนแล้ว ให้ยิงตัวดีกว่า เกมอะไรก็ไม่รู้กลางมุ้งยิงกัน เฮ้ย เฮ้ยทำไมผมสับไม่ติดเลย ผมสับไม่ติดเลยทุกคน
ที่ล้อหลัง
ผมเล่นเอดับไม่เก่งนะ อุ้ย เข้าตัวเท่าไหร่เมื่อกี้ มา อุ้ย เข้าตัว 150มีคนมาวัดเอดับกับผมด้วย
อันนี้ออกจากนี้ไป
อุ้ย เข้าตัว 300 เลยเหรอ
4 ชั่วโมง
เอ้ย โอ้ย เกือบแล้ว วัดเหรอเอดับอะไร ไง เองน้อง เฮ้ย ลงตรงนี้ ตรงนี้ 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 เคปทาวน์ เคปทาวน์ ครั้งนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการไต่แรงด้วยนะครับ เพราะคลิปที่แล้วมันคลิปที่รีวิวชุด Diamond Royal มันแบบ ปืนลัคกี้ตันจะเป็นอย่างไร กดลงดิเพื่อน ไม่ไหวแล้ว ลงเองเลย เดี๋ยวผม ขอลงบ้านเขียวก่อนนะครับ อุ้ยคนอย่างเยอะเลย อุ้ย อุ้ยคนเยอะจัด คลิปนี้ผมไม่ได้รีวิวก็ขออภัยด้วยนะคะ ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย คลิปนี้ผมไม่ใจร้อน เขาพูดอะไรกันนะครับทุกคนชอบตีนี้มาก เขาแบบคุยกันดูแบบ ซีเรียสแรงเหมือนผมเลยอ่ะ อุ้ย ผมไม่เป็นคนไม่มีสกินเยอะนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาหา รวมกันหน่อย รวมกันหน่อย ทำไมผมเจอแต่ M4 โอ้ย
เป็นคนขายของพอดีแค่ไปคัดลอกของคนอื่นมา
ไม่เอาไม่เอาบ้านแคลไม่เอาไม่เอาบ้านแอล เขาแบบไม่ฟังผมเลยเพราะผมไม่ได้เปิดไมค์ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เจอซากา เรียบร้อยซากา
ที่พี่หญิงไปตัดผมมาใช่ไหม
วันนี้ผมอาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะครับ พูดแรงเดี๋ยว พ่อแม่ตื่น
ยาทิพย์นะคะ
ไม่ใช่ตอนนี้ผมตื่นแล้ว
พี่หญิงไปตัดที่ไหนมาจ้า
ผมตื่นแล้วผมลงมาข้างล่างนะครับ
ตรงไอ้ก่อนรถตู้อยู่ซ้ายมือ ตรงโค้งที่จะไป
อ๋อ มันมีร้านตัดผมอยู่นะ
ผมมีสกาแล้วตอนนี้
แล้วสระผมดี
สกาไม่เอา
แต่เวลาจะไปสระก็ไปสระเขา
ไม่ไปคลิปตาแล้ว
จะหลับ
มีบาลี
ทำมือเบาๆแล้วก็ช้าๆไม่รีบ แต่ล้าง
ไม่ชอบอันนี้เลยเวลาช่างผมแบบเวอร์ชั่นแบบว่า
เราเล่นบาเรตนะเพื่อน
สวกสวกสวก
เราจะมาอัดคลิป
ฮัลโหลลูก ว่า
กิน กินกล้วยกับไอ้นี่
ฮัลโหลว่าเออได้ยินอยู่
ขมุกขมุย
ว่า ฮัลโหล ว่า
โอเค
เออว่า
เดี๋ยวเราวางระเบิดไว้
อ๋อ
อืม
โอ้ยโทษโทษโทษเผลอเก็บ
ว่า
อุ้ยไม่ใช่กับระเบิด
ฮะ ข้าวอ่ะหนูโทรบอกป้าดิแม่ไม่ได้ซื้ออะไรไว้ให้เลยหนูกินขนมปังไปก่อนป้าอยู่บ้านน่ะโทรบอกป้าดิ
โอเค ร้องเพลงอะไรของเขาเนี่ย
แม่หนูโทรหาป้าแล้วกินอะไรเขาก็บอกป้าไว้ กินขนมปังรอเดี๋ยวแม่ซื้อขนมปังมาอ่าแล้วหนูไลน์ไปบอกป้าป้าเขาถามอยู่ว่าหนูจะกินอะไรเมื่อเช้า
นี่เสร็จแล้วก็กินข้าว
ตอนนี้เขาไม่ได้อัดคลิปอยู่
โอเคโอเคจ้าบ๊ายบาย
พอดีแม่เรียกไปกินข้าวนะครับ อุ้ย
รอยอดจ่ายสักครู่นะคะ
ไป เกาะแก้ว ยังไม่มีใครตุ๋ยนะ
นี่เครื่องต้มกาแฟเล็กอะ เครื่องเล็ก มีสองเครื่องอะนี่
ผมขอไปแคมป์ก่อนนะครับ
เครื่องชา
ขอยอดจ่าย 99,000ทับ
ผมต้องมาแคมป์นะ
สระบุรีค่ะ
หัวแตก
อุ้ยกล้วยวันนี้สุกกรอบดี
มันจะตายแล้ว เหลือคนเดียวเพื่อน เป็นไงผมโหดไหม
เรื่องต่อไปคือ
โอ้ยหยิบผิด
ซื้อมาแล้วเดี๋ยวทำมา
อ๋อ โดม
นอกสนามเลยได้ป่ะ
หัวมันไม่พูด
นอนบาง
แตกหนึ่ง
9 โมง
เพื่อนไหนไม่ตาย
แต่ย่าตื่นสวย
ถ้าไปวิ่งตอนแดดมัน
แตกแล้ว
ไหลอยู่
มา
เออ เพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้วเนาะ
หนีไปก่อน เราไม่ห่วงของ บอกแล้วผมโหด หลงตัวเองว่างั้นว่า ไม่
กินประมาณ 3
นี่ครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าหลงตัวเอง เข้าหมอกเลย อย่างวิธีการเล่นที่ฉลาดฉลาดนะ สักพักตายมาขึ้นมานี่ผมไม่เกี่ยวนะ
เดี๋ยว
ไม่ตายเพื่อน โอกาสนี้ยังมีเบอร์ดี้
ใช่ค่ะ ต้องวิ่งไปทำที่เดียว
โอ้ยตื่นเต้นมาก จะได้รีวิวไหมเนี่ย เอดับ
ถ้าคนค้ำประกันสองคนใช้เวลาประมาณไม่เกิน1 ชั่วโมงพร้อมตรวจสภาพรถค่ะ แต่ถ้าคนค้ำประกัน คนเดียวทำงานบริษัทหรือรับราชการ
ดูสเต็ปคนเล่นแรงแดง
ใช้เวลาประมาณ40 นาที
ดูเอานะครับ
พร้อมตรวจสภาพรถค่ะ
ถ้าผมตายขึ้นมานี่แรงลดเลยนะ เพราะคนยังเหลือไม่เหลือน้อยกว่า15แรงไดมอนด์คนมันต้องเหลือน้อยมากอะ สเต็ปแรงแดง ไม่มีเอดับเลยทุกคน กว่ามันจะเจอ นานมาก
แล้วนมแก้วอ่ะ น้ำแข็งแก้วน้ำแข็งใส่เหล้าไหม
เหลือ 1-4 เลยแฮะ
ก็ส่งเหล้ามาพร้อม
แก้วน้ำแข็งก้อนใหญ่
เออแกบอกเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่พร้อมเสิร์ฟเซิร์ฟ
โอ้ย บวกแน่นอนครับตอนนี้
ก่อนอ้วนเอารถนี้ไหมอืม โอเคอยู่
ทำไมแก้วเมซอน
ก็นั่นแหละยังไม่ได้อะไรเลยได้แก้วเมซอนมา
แก้วใส่
ยังไม่ได้ถามแกเลยนี่แกให้กินฟรีก่อนนะแม่
แกไปซื้อแก้วเมซอนแล้วมาใส่
สงสัย อ้วนว่าตายสิได้ขาดแก้วอยู่
หรือว่าแก ใช้แก้วที่แกกินแล้วมาใส่
โอ้ยสวัสดี
ไปซื้อหา
ดูสเต็ปผม
กูรัก
และจำไป
ได้
กูหลง
ใช้
แก้วอเมซอนนี่ก็คือก็กินแล้วนะ
ใช่
กูรักกูหลง
เคสซื้อขาย
เออ แกบอกว่าแก ยังไม่ได้ซื้อแก้วอะไรมาเลยมีแต่แก้วไอ้นี่ก่อน นี่เหลือไม่กี่ใบเอง
จำแล้วนำไปใช้
ปัจจุบันค่ะ
เออใส่เอาแก้วนี้กันกินคือขาดแท้
ครั้งนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่น เอดับนะ
เออไม่ใช่ใครกินแล้วเหรอ
คือสิกูรักกูหลงเถอะ
อุ้ยเป๋า
แก้วใหม่
3เพิ่งมา
เมียพี่เจี้ยวบอกแก้วใหม่นะป้าอ้วนอย่าไปว่าแก้วเก่าเด้อ เมียพี่เจี้ยวเป็นคนมาส่งหมีแพนด้า จ่อยให้นี่ละเนาะโบน
โอเคนะครับตอนนี้ เราก็ใกล้จะ
เมียพี่เจี้ยวมาส่งเมื่อเช้านี้นะ
ชนะแล้ว
บ้านป้าออดด้วย
ใครที่แบบไต่แรง
ก็เลยบอกป้าออดก็
ไม่ค่อยขึ้นก็
ขาย
ดูสเต็ปนี้เอาไว้
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ขมดีดๆอยู่ มันจะขมใส่เรื่องไม่ขมเลยว่ะ ใจว่า
ว่าขนาดว่าขนาด
บอก
เอาระเบิดมา
ทางเป็นชั่วโมง มืดมืดแล้วเลยก็เลยไปรับ น้องน้อง แม่หาคุณน้องไปหรือเปล่าหาผมไปที่หาไปแค่
อ้วน
แล้วมันไม่อยู่ในโรงในรูอะ
ลาดไปอย่างนี้
พูดขาวก็เลยก็เลย ก็จะยืดเจอแล้วเนาะ
เรียกว่าทำงานตามห้องน้ำ
วัด
ที่แรกนะ
เอามากินกล้วย
เจ
จิ๋ว
ยูปุ่นเจยู
เอ้ย อ๋อ M82B
ฝั่งนี้นะ
เกือบชนะแล้วครับทุก
อร่อย
แล้วทีนี้
คน ดูซิว่าเราจะบวกไหมเทคนิค
ก็เลยว่าย้ายมาฝั่งนี้ย้ายมาเช่าฝั่งนี้แต่ก่อนมันอยู่ปิด
การไต่แรงของผม
อยู่นี่ตอนนี้
เป็นไง เป็นไง บวก 40 เลยนะครับ
อ่า
ปัญหาไทย
นี่ ใครเป็นสายไต่แรงก็ดูไว้นะครับ
โอ้จำไม่ได้
ดาเมจ 3,000
เพราะว่าเวลาไปส่งมันก็ส่งปุ๊บอ้วนไปเลยไม่ได้สนใจ
แล้วจำได้
โอเคนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
ร้านเดียวกันแหละแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อ แต่ก่อนมันร้านเจยู
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
เออมันอยู่ด้านขวาทีนี้มันก็บอกว่าร้าน
การ ไต่แรงนี่เป็นเรื่องจริงจังเลยนะ
อยู่ด้านซ้ายนะ